เรื่องที่อยากพูดจริงๆมี3ประเด็นนะคะที่เกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลในกรณีนี้ที่ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปัญหานะคะก็คือ ในส่วนแรกเลยก็คือโครงสร้างของคำวินิจฉัยของศาล ที่แสดงออกมาในคดีนี้ค่ะการที่ศาลเล่าเรื่องนะคะวางโครงสร้างของการวินิจฉัย การไล่ลำดับเหตุผลของศาลนะคะ ในทางกฎหมายโมรู้สึกว่าการที่ศาลวางโครงสร้างแบบนี้วินิจฉัยแบบนี้เล่าเรื่องแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นน่ะถึง มันทำให้เกิดคำถามอะค่ะว่าจริงๆแล้วศาลเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังวินิจฉัยอยู่มากน้อยแค่ไหนคือเข้าใจในเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถึงมีการวางโครงสร้างของคำวินิจฉัยออกมาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งประเด็นนี้โมอาจจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นคนพูดเท่าไหร่นักนะคะส่วนที่2ก็คือในเรื่องเนื้อหาของคำวินิจฉัยซึ่งคิดว่าก็อาจจะพูดได้รวบรัดนิดนึงเพราะว่าคิดว่ามีคนพูดเยอะแล้วนะคะแล้วก็ วิทยากรท่านอื่นก็น่าจะพูดได้เยอะกว่าโมด้วยนะคะ ส่วนที่3ก็คือผลของคำวินิจฉัยที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่ศาลวินิจฉัยไปแบบนี้ ส่วนตัวคิดว่ามันมองเห็นปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อะในอนาคตนะคะก็อาจจะพูดตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นทั้ง3เนี่ยขอเกริ่น สั้นๆก่อนนะคะว่าตั้งเป็นข้อสังเกตก่อนละกันนะคะว่า จริงๆแล้วอะเรื่องสิทธิ์ในการสมรสเนี่ยเรื่องสถาบันในการสมรสในการจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันเป็นสถาบันสมมุติใช่ไหมคะมันเป็นสถาบันของรัฐที่รัฐอะสร้างขึ้นมา ในลักษณะของการไป recognize นะคะสถานะของบุคคลที่อยู่กินกันน่ะ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันใช่ไหมคะแล้วกฎหมายเนี่ยไปกำหนดให้เมื่อคุณจดทะเบียนปุ๊บเนี่ยคุณจะมีสถานะในทางกฎหมายเป็น legal status แล้วก็จะก่อให้เกิดสิทธิหน้าที่ต่างๆในทางกฎหมายตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ขอโทษที action เยอะไปหน่อย <laughs> ปัดขวดตกนะ ทีนี้เนี่ย มันไอสถาบันการสมรสมันจึงเป็นสถาบันในทางกฎหมายไม่ใช่สถาบันทางธรรมชาติถูกไหมคะไอสถาบันในทางธรรมชาติเนี่ยหรือสิทธิ์ตามธรรมชาติหรือ สถานะในทางธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนมีอ่ะมันคือเรื่องของเสรีภาพในการอยู่กินกันในการสร้างครอบครัวกันใช่ไหมคะก็คือคุณมีทางเลือกที่จะไม่จดทะเบียนอ่ะไม่เข้าถ้าคุณไม่เข้าระบบจดทะเบียนสมรสของรัฐคุณก็ไม่มี legal status ตามมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้มันมี2เรื่องใช่ไหมคะ สิทธิตามธรรมชาติกับสิทธิในทางกฎหมายใช่ไหมคะเป็นแบบนั้น เราเห็นได้ว่าโดยเนื้อเนี่ยของมาตรา1448ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่มันเป็นประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ legal status มันเป็นกฎหมายที่ไป recognize นะคะไปสร้าง ไปรับรองนะคะสถานะของบุคคลให้มันเกิดสถานะในทางกฎหมายขึ้นมาใช่ไหมโดยสภาพเนี่ยมันไม่ใช่กฎหมายที่มันไปลุกล้ำเสรีภาพตามธรรมชาติถูกป่ะคะคือมันไม่ได้ไปบอกว่า เฮ้ยคุณไม่ใช่ชายหญิงคุณห้ามคบกันแบบเนี้ยคือมันไม่ได้ไปลุกล้ำเสรีภาพที่เราจะคบใครหรือสร้างครอบครัวกับใครถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโดยสภาพเนี่ยโดยสภาพของเรื่องมันจึงมีปัญหาทางเทคนิคกฎหมายนิดนึงในแง่ที่ว่า สุดท้ายแล้วถ้าคุณยื่นเรื่องมาเป็นว่า1448ขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยผลของคำวินิจฉัยถ้าเกิดศาลบอกว่า1448เนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญปุ๊บเนี่ยผลคือ1448ใช้ไม่ได้ถูกไหมคะ แต่ ไอการวินิจฉัยไปในผลแบบนี้มันจะทำให้เกิดผลที่มันยิ่งไม่พึงประสงค์ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า1448มันไม่ใช่กฎหมายจำกัดสิทธิ์มันเป็นกฎหมายรับรองใช่ไหมคะไปสร้างสถานะเพียงแต่ว่ามันรับรองเนี่ยไม่ครอบคลุมทุกคนมันรับรองแค่ชายและหญิงถูกไหมคะมันไม่รับรองเพศอื่นใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย มันเกิดผลไม่พึงประสงค์ยังไงก็คือถ้าศาลรัฐธรรมนูญไปบอกว่า1448มันขัดแย้งรัฐธรรมนูญปุ๊บเนี่ย ผลคือ1448ใช้บังคับไม่ได้ ผลที่ไม่พึงประสงค์ก็คือ นอกจากไอ้คำวินิจฉัยเนี้ยมันจะไม่ได้ไปก่อตั้งสิทธิ์ให้คู่สมรสหรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศแล้วเนี่ยก็คือการเพิกถอน1448ไม่ได้ทำให้ บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีสิทธิ์จดทะเบียนสมรสถูกไหมคะ มันกลับยิ่งไปเพิกถอนนะคะสิทธิ์การสมรสของชายและหญิงไปด้วย นึกออกไหมคือพอ1448ใช้บังคับไม่ได้ปุ๊บเนี่ยผลคือไม่ว่าใครก็จดทะเบียนไม่ได้อะเพราะมันไม่มีกฎหมายรับรองการจดทะเบียนอะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทางที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นของกรณีนี้นะคะโมเห็นว่า มันต้องไปแก้กฎหมายสุดท้ายแล้วมันต้องจบด้วยการแก้กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ให้มันสอดคล้องกับคุณค่าที่มันเปลี่ยนไปนะคะเป็นแบบนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีลู่ทางเหมือนกันนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะสามารถรับรองสิทธิ์ของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยผ่านคำวินิจฉัยในคดีนี้ได้เหมือนกันก็คือไม่ต้องไปวินิจฉัยเพิกถอนนะคะ1448ด้วยเหตุที่มันขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเพราะมันจะเกิดผลไม่พึงประสงค์ใช่ไหมคะแต่ศาลรัฐธรรมนูญสามารถนะคะใช้ สิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักการนะคะในการกำหนดแนวทางการตีความ ถ้อยคำของ1448เนี่ยจากชายและหญิงนะคะศาลรัฐธรรมนูญสามารถกำหนดแนวทางได้ว่าต่อไปเนี้ย ชายและหญิงตามมาตราเนี้ย ให้ตีความนะคะเป็นบุคคลเพื่อให้มันสอดคล้องกับคุณค่าในทางรัฐธรรมนูญเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือถ้ามันไปตีความชายและหญิงมันก็จะขัดกับคุณค่าในทางรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะศาลรัฐธรรมนูญอาจจะกำหนดแนวทางการตีความแบบนี้ได้นะคะเยียวยาไปก่อนแล้วก็ ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็อาจจะรับลูกต่อนะคะไปแก้คำให้มันเป็นบุคคลเป็นอะไรไปนะคะเป็นแบบนั้นอันนี้คือข้อสังเกตเบื้องต้นนะคะพยายามรีบๆนะคะนิดนึงเข้าเรื่องนะคะก็คือประเด็นแรกนะคะ โครงสร้างคำวินิจฉัยที่บอกว่าน่าจะเป็นปัญหานะคะก็คือ โดยหลักแล้วเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันมี3 step ด้วยกันเวลาเราจะดูคือเวลามันมีปัญหาว่าการกระทำของรัฐเนี่ยมันขัดต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่าเนี่ยมันมี3 step 3ขั้นตอนที่ต้องพิจารณาก็คือ 1. สิทธิ์อันนั้นคืออะไรนิยามของสิทธิ์คืออะไรใช่ไหมขอบเขตความคุ้มครองอ่ะมีแค่ไหน ทีนี้ step ที่2ก็คือเรายอมรับตรงกันนะคะว่าสิทธิ์และเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือขอเรียกว่าสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเนี่ยมันไม่ได้รับการรับรองและคุ้มครองอย่างสมบูรณ์หรือ absolute ก็คือรับรองอย่างคุ้มครองอย่างไม่มีข้อจำกัดใช่ไหมคะมัน relative มันมีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ย step ที่2ก็คือ รัฐธรรมนูญก็มักจะกำหนดนะคะว่าไอ้สิทธิ์และเสรีภาพที่ step 1เราคุ้มครองเนี่ยมันมีเงื่อนไขการจำกัดสิทธิ์อย่างไรได้บ้างมันสามารถถูกจำกัดได้ในกรณีไหนนะคะ เหตุผลอะไรวัตถุประสงค์อะไรนะคะเงื่อนไขใดนะคะหรือแม้แต่เงื่อนไขการใช้สิทธิเสรีภาพก็ตามถ้าเราไปดูมาตรา25ที่เป็นประเด็นเนี่ยมันก็จะมีบทบัญญัติที่ว่า ตราบเท่าที่นะคะหรือว่าที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยก็คือเสรีภาพในการชุมนุมอะสมมตินะคะยกตัวอย่างก็คือ การชุมนุมมันได้รับการคุ้มครองใช่ไหมคะแต่ว่าต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธไอ้โดยสงบและปราศจากอาวุธนี่แหละคือเงื่อนไขนะคะของการใช้สิทธิเสรีภาพนะคะเป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้มันไม่หมดเท่านี้นะคะคือมันไม่ใช่ โอเคคุณมีสิทธิ์นะคะสิทธิ์คุณถูกจำกัดได้แล้วจบไม่ใช่มันต้องดูต่อค่ะว่าไอ้ข้อจำกัดสิทธิ์เนี่ยไอ้การจำกัดสิทธิ์ไอ้ step ที่2เนี่ย มันอยู่ภายใต้กรอบนะคะที่รัฐธรรมนูญอนุญาตหรือเปล่า นั่นหมายความว่ามันมีเรื่องของข้อจำกัดของข้อจำกัดสิทธิ์อีกทีนึงนะคะคือการที่คุณมีข้อจำกัดสิทธิ์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะ จำกัดสิทธิ์อย่างไรเท่าใดก็ได้คือจำกัดสิทธิ์จนไปกำจัดสิทธิ์นั่นเองอะ ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันจะมี step ที่3ต่อมาคุณต้องดูต่อมาว่าไอ้ข้อจำกัดสิทธิ์อันนั้นน่ะมันชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะก็คือมันจะเป็นเรื่องของ limitation of limitation นั่นเองนะคะก็คือพูดง่ายๆรวบรัดก็คือมันมี rights ใช่ไหมมันมี rights มันมี limitation of rights แล้วก็มี limitation of limitation อีกทีหนึ่งคือต้องแยก3 step แบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ประเด็นของเรื่องนี้นะคะมันอยู่ตรงนี้คือ มันมี3มาตราที่เป็นประเด็นถูกไหมคะก็คือ25 26 27ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเราลองไปดูเนื้อหา3มาตรานี้เราจะเห็นได้ว่า3มาตรานี้มันไม่ได้อยู่ใน step เดียวกันหมด มาตรา25กับมาตรา27นะคะมันเป็นเรื่องเสรีภาพทั่วไปกับความเสมอภาคใช่ไหมคะซึ่งมันอยู่ในเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานก็คืออยู่ในเรื่อง rights และในมาตราเดียวกันนั้นเองมันก็จะมีกำหนด limitation of rights ของแต่ละตัวของมันใช่ไหมคะ แต่มาตรา26อ่ะมันไม่ได้อยู่ในเรื่อง rights คือ26ไม่ใช่ basic rights ไม่ใช่สิทธิขั้นพื้นฐานนะคะมาตรา26เป็นเรื่องอะไรคะเรื่อง limitation of limitation เพราะฉะนั้นมาตรา26มัน อยู่ใน step ที่3นั่นหมายความว่าเวลาคุณจะวินิจฉัยอ่ะโดย nature ของเรื่องอ่ะคุณต้องตั้งฐานจากสิทธิ์ก่อนมันมีสิทธิ์2ตัวที่เป็นประเด็นก็คือมาตรา25กับมาตรา27ใช่ไหมคะพอคุณพิสูจน์มาตรา25ปุ๊บเนี่ยคุณก็ดู limitation of มาตรา25มันทำได้หรือเปล่าแล้วคุณก็ต้องย้อนไปดูมาตรา26อีกทีนึงว่าไอ้ข้อจำกัดสิทธิ์ตามมาตรา25มันเข้ามาตรา26หรือเปล่าอย่างเงี้ย หมายความว่าคุณต้องพิสูจน์25 26แล้วก็27 26ถูกไหมคะมันต้องไปแบบเนี้ย คือลำดับความคิดมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราลองไปดูคำวินิจฉัยในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันไม่เป็นแบบนั้นเลย <laughs> คือมัน ปนกันมั่วไปหมดเลยนะคะคือโอเคมันมี ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแยกมาตรา27ออกมาพิจารณาทีหลังตอนท้ายใช่ไหมแยกออกมาแบบยาวเหยียดเลยเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ค่ะเรื่องความเสมอภาคแล้วมันมีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันห้ามเลือกปฏิบัติด้วยเหตุทางเพศใช่ไหมคะมันก็ศาลก็เลยต้องลงไปจุดเนี้ยแต่ว่ามาตรา25เนี่ยถ้าเราลงไปดูมันอาจจะมีความคลุมเครือแล้วมันก็จะมีปัญหาในเชิงการบัญญัติด้วยนะคะแต่ว่าปัญหาเรื่องนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะคะ คือถ้าเราลองไปดูโครงสร้างของคำวินิจฉัยเราจะเห็นได้ว่านะคะศาลเนี่ย วินิจฉัยมาตรา25กับ26อ่ะรวมๆกันไป คือไม่ได้ วินิจฉัยมาตรา26ในฐานะที่เป็น limitation of limitation น่ะ ไม่อธิบายด้วยนะคะว่าไม่นิยามด้วยว่า ไอเสรีภาพทั่วไปตามมาตรา25คืออะไร นะคะแล้วขอบเขตมันมีแค่ไหน แล้วกฎหมายทำได้แค่ไหน แล้วไอขอบเขตที่กฎหมายทำเนี่ยมันอยู่ภายใต้มาตรา26หรือเปล่าก็คือหมายถึง1448เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดสิทธิ์ที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะและ แม้มันจะชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรา26ด้วยหรือเปล่า นะคะเป็นแบบนั้นคือศาลจะคือถ้าเราลองไปอ่านเราจะเห็นได้ว่ามันวนไปวนมาระหว่าง25 26เดี๋ยวแล้วก็กระโดดไป27แล้วก็27นี่ก็จะมีพูดถึง element ของมาตรา26นิดนึงอะ แต่ว่ามันไม่ครบอะมันไปไม่สุดนะมันไม่ได้พิสูจน์แบบเคลียร์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราอ่านคำวินิจฉัยเราจะงงว่าศาลกำลังพูดถึงเรื่องอะไร <laughs> คือแบบพิสูจน์อะไรแล้วแบบสรุปมันไม่ขัดด้วยเหตุผลอะไรกันแน่คือเพราะว่าโครงสร้างมันไปไม่ได้ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือเรื่องโครงสร้างนะคะ